McDonnell Douglas F สิบห้า Eagle หรือ F สิบห้า เป็นเครื่องบินขับไล่สัญชาติอเมริกัน ที่ได้รับการออกแบบโดยบริษัท McDonnell Douglas ซึ่งปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท Boeing กระบวนการพัฒนาและผลิต F สิบห้า เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีจุดประสงค์เพื่อรับมือกับเครื่องบินมิก ยี่สิบห้า ของสหภาพโซเวียต และตอบโจทย์การจัดหาเครื่องบินขับไล่ครองอากาศรุ่นใหม่ทดแทนเครื่องบินรบ เอฟ สี่ Phantom ทู ที่ถูกใช้งานอย่างหนักในสงครามเวียดนาม จุดเด่นของ F สิบห้า อยู่ที่การนำระบบแอโรไดนามิกขั้นก้าวหน้ามาใช้กับปีกขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมากเมื่อเทียบกับตัวเครื่อง แต่ช่วยให้เครื่องบินลอยตัวอยู่ในอากาศได้นานแม้บินช้าลง รวมทั้งบินขึ้นลงสนามบินด้วยการใช้ความเร็วในระดับต่ำหรือสามารถบรรทุกน้ำหนักเมื่อขึ้นบินได้มากกว่าเครื่องบินรบรุ่นอื่น ๆ จุดที่สร้างความแตกต่างให้กับเครื่องบิน F สิบห้า คือห้องนักบินที่ยกสูงขึ้นทำให้วิสัยทัศน์การมองเห็นอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยม เครื่องบินรบ F สิบห้า ขึ้นบินครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และเข้าประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ก่อนที่จะขายให้กับประเทศพันธมิตรเช่นอิสราเอล ซาอุดีอาระเบีย ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ โดยเครื่องบิน F สิบห้า มีสถิติการดวลกลางอากาศกับเครื่องบินขับไล่ฝ่ายตรงข้ามมากกว่าร้อยครั้ง และเอาชนะได้ทุกครั้ง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นฝีมือการต่อสู้ของกองทัพอากาศอิสราเอล อย่างไรก็ตามกองทัพอากาศสหรัฐ เคยมีแผนจะนำเครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง Raptor มาทดแทนเครื่องบิน F สิบห้า แต่รัฐบาลได้ปรับลดการจัดซื้อเครื่องบิน F ยี่สิบสอง จึงต้องใช้งาน เอฟ สิบห้า ซี และ F สิบห้า ดี ต่อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ส่วน เอฟ สิบห้า อี จะถูกใช้งานต่อไปจนถึงช่วงปี สองพันสามสิบ ส่วนราคาขายที่ถูกระบุไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คือ ยี่สิบเจ็ดล้านเก้าแสนดอลลาร์ สำหรับเครื่องบิน F สิบห้า รุ่น A และ B ส่วนรุ่น C และ D มีราคาอยู่ที่ ยี่สิบแปดล้านเก้าแสนดอลลาร์ ส่วน F สิบห้า อี มีราคาอยู่ที่ สามสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนดอลลาร์